สะพายกระเป๋าเล็ก แล้วก็ลากกระเป๋าเดินทาง คิดว่าไม่ได้ลืมอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจังนะคะ วันนี้เรียมพาทุกๆคนมาจัดกระเป๋าเดินทางค่ะ อันนี้คือกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเดินทางสีชมพู สีขาว แล้วก็มีล้อนะคะ มีล้อสี่ล้อ แล้วก็มีที่จับ ที่จับสามารถกดแล้วดึงขึ้น กด แล้วเอาลง กดแล้วเอาลง กดแล้วดึงขึ้น สามารถลากได้ กระเป๋าลาก เดินทางได้นะคะ อันนี้คือกระเป๋าเดินทาง วันนี้เราจะมาจัดกระเป๋าเดินทางกันค่ะ โอเค เรียมจะรูดซิปออก อันนี้ข้างในกระเป๋าเดินทางนะคะ ถ้าจะไปเที่ยวทะเล ไปว่ายน้ำที่ภูเก็ต สัก สามวันสองคืน จะไปนอนที่ภูเก็ตสองคืนนะคะ เราจะเอาอะไรไปบ้าง จะเอาอะไรใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ เอ๊ะ ไปภูเก็ตต้องว่ายน้ำค่ะ เราก็ต้องมีชุดว่ายน้ำนะคะ ใส่ชุดว่ายน้ำ เรียมก็จะพับชุดว่ายน้ำ แล้วก็ม้วนนะคะ ม้วน ม้วนแล้วก็ใส่ในกระเป๋า เสื้อยืดค่ะ อันนี้ไม้แขวนเสื้อนะคะ เอาไม้แขวนเสื้อออก โอเค พับ พับ แล้วก็ม้วน ใส่ในกระเป๋าเดินทาง อันนี้เสื้อยืดแขนยาว ไม้แขวนเสื้อ เอาไม้แขวนเสื้อออก พับ พับ แล้วก็ม้วน ใส่ในกระเป๋าเดินทาง คิดว่าตอนนี้อากาศหนาวค่ะ เอาเสื้อแขนยาว ใส่กระเป๋าเดินทางไปด้วย แล้วก็เสื้อสูท สูทสีดำ คิดว่าน่าจะได้ทำงาน เอาเสื้อสูทไปด้วย ไม้แขวนเสื้อ เอาไม้แขวนเสื้อออก พับ ม้วน เสื้อยืด แขนสั้น สีน้ำตาล พับ ม้วน ใส่ในกระเป๋าเดินทาง เสื้อยืด แขนยาว เอาไม้แขวนเสื้อออก พับ มีสีขาวกับสีดำนะคะ แล้วก็ม้วน โอเค มีเสื้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสื้อห้าตัวแล้วนะคะ ริมก็จะคิดว่าเอากางเกง กางเกงยีน กางเกงยีน เอาไม้แขวนเสื้อออก พับ พับแล้วก็ม้วน ใส่ในกระเป๋าเดินทาง กางเกงขายาว กางเกงขายาว พับ พับ พับแล้วก็ม้วน ม้วนใส่ในกระเป๋าเดินทาง กางเกงขายาว พับ พับ ม้วน ใส่กระเป๋าเดินทางค่ะ แล้วเอาอะไรใส่กระเป๋าเดินทางอีกนะ มีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน เตรียมใส่ด้านนี้ เจลล้างหน้า ครีมทาหน้า โคโลน ทารักแร้ กระเป๋าเครื่องสำอาง รูดซิป ในกระเป๋าเครื่องสำอางมีลิปสติก มีดินสอเขียนคิ้ว แปรงแต่งหน้า บลัชออน ทาแก้ม อายแชโดว์ ทาตา แล้วก็มีแป้ง ทาหน้า ใส่ในกระเป๋าเครื่องสำอาง ใบเล็กๆนะคะ เราไปแค่ สามวันสองคืนค่ะ โอเค รูดซิป ใส่ในกระเป๋าเดินทาง ถ้าเราเอารองเท้า รองเท้าไปสองคู่นะคะ คู่หนึ่งเราใส่ อีกคู่หนึ่งเราเอาใส่ในกระเป๋าได้นะคะ ถุงเท้า ถุงเท้าเรายัดใส่ในรองเท้าได้นะคะ ยัด ถุงเท้าหนึ่งข้าง ถุงเท้าสองข้าง ถุงเท้าหนึ่งคู่ ถุงเท้าหนึ่งคู่มีสองข้างค่ะ โอเค เรายัดถุงเท้าไปในรองเท้านะคะ ยัดถุงเท้าในรองเท้าค่ะ แล้วมีถุง ถุงซิปล็อก ใส่รองเท้า เข้าไปในถุงซิปล็อก แล้วก็รูด ปื๊ด โอเค ใส่ในกระเป๋า มีแชมพูสระผม เสื้อกันฝน ครีมกันแดด คิดว่าเรียมจะมีกระเป๋าใบเล็กๆอีกหนึ่งใบนะคะ จะใส่สมุด ใส่กระเป๋าเงิน ใส่สเปรย์แอลกอฮอล์ ฉีด ฉีด สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ใส่ iPad จะใส่ครีมกันแดดไว้ในกระเป๋าเล็กๆนี้ก็ได้นะคะ เสื้อกันฝนคิดว่าใส่กระเป๋าเล็กหรือว่ากระเป๋าใหญ่ก็ได้ ถ้าเป็นฤดูที่ฝนฝนตกทุกๆวันก็เอาเสื้อกันฝนไปนะคะ ถ้าแบบแดดออกร้อนๆก็เอาครีมกันแดดไปค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบแดดออกร้อนฝนตกด้วยก็เอาเสื้อกันฝน ครีมกันแดดไปด้วยได้ค่ะ เรียมเอาครีมกันแดดใส่กระเป๋านี้ เสื้อกันฝนใส่กระเป๋านี้ โอเค ปิดกระเป๋า แล้วก็มีสายชาร์จ สายชาร์จ power bank power bank นะคะ เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ โอเค แต่ว่าเอา power bank ใส่ในกระเป๋าเดินทาง คิดว่าไม่ได้นะ ต้องใส่กระเป๋าเล็กนะคะ โอเค สายชาร์จ ใส่ในกระเป๋าเล็กหรือว่ากระเป๋าเดินทางก็ได้ ใส่กระเป๋าเล็ก โอเค อืม เรียมลืมอะไรไหมอะอืม อ๋อ เสื้อชั้นใน กางเกงใน หรือเราพูดว่าชุดชั้นในนะคะ เราก็เอามาใส่ เอาชุดพับชุดชั้นในมาใส่ แล้วก็มีอะไรอีกนะ เรียมคิดว่าไม่มีอะไรนะอืมอ๋อ ยา ยา ถ้าใครไม่สบายนะคะ ก็เอายาไปด้วย คิดว่าเอาใส่กระเป๋าเล็ก โอเค เรียบร้อยค่ะ แล้วถ้าเราแบบเดินทาง เดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ เราก็ต้องคิดว่ากระเป๋าหนัก หนักไหมนะคะ เครื่องบินที่เราขึ้นเนี่ย เรียมคิดว่าเขาให้น้ำหนักที่เอากระเป๋าเดินทางขึ้นบนเครื่องบินได้ เจ็ดกิโลนะคะ เจ็ดกิโล ถ้ามากกว่า เจ็ดกิโลเนี่ยต้องจ่ายเงิน โอเค แล้วเราก็ล็อกไว้ ล็อก หรือว่าเราต้องเอาผ้าเช็ดตัวไหม ผ้าเช็ดตัวนะคะ คิดว่าไม่ต้องเอาไปก็ได้ ถ้าไปนอนที่โรงแรมนะคะ ที่โรงแรมจะมีผ้าเช็ดตัว เรียมไม่เอาผ้าเช็ดตัวไป โอเค เรียบร้อยแล้ว เอาหมวก หมวกนะคะ เอาหมวกใส่กระเป๋าไปด้วย เอาหมวกใส่กระเป๋าไปด้วย สองใบค่ะ หมวกหนึ่ง สอง หมวกสองใบ โอเค ปิดกระเป๋า รูดซิป รูดซิป แล้วก็ล็อก ล็อกกระเป๋า เปลี่ยนรหัส หมุน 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 เปลี่ยนรหัส ถ้าเราจะเปิดกระเป๋านะคะ เราก็ต้องใส่รหัสให้ถูก โอเค เลื่อน เย้ เปิดกระเป๋าได้ รูดซิป รูดซิป เปิดกระเป๋า โอเค อันนี้ปิด ปิด เลื่อน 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 เราก็หิ้วกระเป๋าก็ได้นะคะ หิ้วกระเป๋า หรือว่าจะหิ้วกระเป๋า ดึงขึ้น ลากกระเป๋า ลากกระเป๋าเดินทาง ไปที่สนามบิน สนามบินจะมีเครื่องบินนะคะ เราก็ใส่เสื้อ ใส่เสื้อตัวใหญ่ๆนะคะ ไม่เอาเสื้อตัวใหญ่ๆใส่กระเป๋า หรือว่าจะใส่ก็ได้นะ แต่เรียมคิดว่าเอาเสื้อตัวใหญ่ๆใส่ สะพายกระเป๋าเล็ก แล้วก็ลากกระเป๋าเดินทาง คิดว่าไม่ได้ลืมอะไรนะคะ เรียมลืมอะไรหรือเปล่า คอมเมนต์บอกเรียมด้วยนะคะ ว่าเวลาที่ทุกๆคนจัดกระเป๋าเดินทาง ใส่อะไรลงในกระเป๋าบ้างนะคะ หวังว่าทุกๆคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วเจอกันกับเรียมได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว